ในหมู่บ้านหมูแห่งหนึ่ง มีลูกหมูชื่อ หมูเด้ง เขาชอบเงยหน้ามองท้องฟ้าและฝันว่า ถ้าหมูบินได้ก็คงดีสินะ หมูเด้งพยายามกระโดดให้สูงที่สุด แต่ไม่ว่าจะกระโดดกี่ครั้ง เขาก็ยังไม่สามารถบินได้เหมือนนก วันหนึ่ง ขณะที่หมูเด้งนั่งเศร้าใต้ต้นไม้ ขนนกสีทองก็ตกลงมาตรงหน้าเขา หมูเด้งรีบวิ่งไปหานกฮูกชรา ขนนกนี้ทำให้เราบินได้ไหม นกฮูกยิ้มและตอบว่า ขนนกนี้มีเวทมนต์ก็จริง แต่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันด้วยตัวเอง หมูเด้งลองใช้ขนนกกระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ยังบินไม่ได้ จนกระทั่งหมูเด้งเข้าใจว่าขนนกอาจไม่มีพลังวิเศษ แต่มันทำให้เขามีความกล้าและพยายามมากขึ้น แทนที่จะพยายามบิน หมูเด้งกับเพื่อนๆ ช่วยกันสร้างว่าวหมูบิน และในที่สุดเขาก็บินได้ แม้จะไม่ใช่ด้วยปีกของตัวเองก็ตาม หมูเด้งได้เรียนรู้ว่าบางครั้งเราอาจไม่ได้บินด้วยปีกของตัวเอง แต่เราสามารถบินได้ด้วยความพยายามและความคิดสร้างสรรค์